สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราได้ลงทะเบียนเรียนขับรถไว้นะคะ ก่อนไปเรียนขอแวะดูสวนผักหน้าโรงเรียนหน่อยค่ะ
ทุกคนผักสวยมาก กวางตุ้งค่ะ อันนี้พ่อปู่กับแม่ย่ามาปลูกไว้นะคะ กาดขาว ไซส์ใหญ่เนาะ แบบห่อ ผักสลัดค่ะ ต้นหอม แล้วก็มีมะเขือด้วย แปลงผักตรงนี้มีของหลายๆคนนะคะ ไม่ใช่ของพ่อปู่และแม่ย่าอย่างเดียวนะ เพราะว่าเป็นสระตรงนี้เป็นพื้นที่ของโรงเรียนค่ะ วัดบ้านปักเทียบ ที่ดินตรงนี้ก็สามารถปลูกผักได้ค่ะ แบ่งๆกัน คนละนิดคนละหน่อย ของพ่อปู่แม่ย่าปลูกไว้ห้าแปลงค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของคุณลุง ของลุงซัว ลุงซัวก็ห้าแปลงเหมือนกันทุกคน คนละห้าแปลง ห้าแปลง ว้าว สวยมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสอนขับรถนะคะ วันนี้เนตรจะมาเรียนขับรถค่ะ เมื่อวานมาเรียนวันหนึ่งแล้ว แต่เป็นเกียร์ธรรมดา วันนี้เป็นเกียร์กระปุก ครูสอนขับรถถอยรถออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เสร็จไปแล้วหนึ่งเบรกค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก พักก่อน เดี๋ยวครูให้ไปทำข้อสอบก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้เรียนขับรถเสร็จแล้วนะคะ พอจะกลับบ้าน มอเตอร์ไซค์เสียค่ะ ชีวิตต้องสู้
ทุกคน ช่างเจอสาเหตุแล้วนะคะ ข้างในน็อตหักค่ะ แต่ช่างบอกว่าไม่มีอะไหล่ซ่อมให้นะ วันนี้ร้านอุปกรณ์ปิด ซ่อมให้พอกลับบ้านได้เท่านั้น จะรอดไหมวันนี้ ขอให้ถึงบ้านโดยปลอดภัย
ดูหมอกค่ะทุกคน เหมือนกำลังขึ้นเหนือเลย
เนี่ย ตรงเนี้ย
ทุกคนค่ะ
เลยตรงเนี้ย
มองไม่เห็นข้างล่างเลยอะ มีแต่หมอกเลยเต็มไปหมด
มันอยู่เมืองเหนือเลย
เออ เหมือนขึ้นเหนือมากๆ
มันอยู่เมือง
กำลังไปสอบใบขับขี่ค่ะ
สอบเสร็จแล้วค่ะทุกคน ผ่านแบบหวุดหวิดมากๆ ทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติ หลังจากนี้ก็ต้องไปฝึกจับรถตัวเองแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนเรียนเป็นรถของโรงเรียน ไม่ใช่รถของเรา น่าจะเกิดความแตกต่างกันอยู่ ไปค่ะ ไปถ่ายใบขับขี่กัน หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ใครที่ฝึกขับรถใหม่ๆ คงจะเข้าใจความรู้สึกดีนะคะ ทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว รวมๆกันแล้วก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย